สนานกันแน่นอนนะครับกับศิลปะอีสานตอนใต้นะครับผมอ่ะโมเฮยบัตรอ่ะปรบมือให้กับยอดรักหน่อยเร็ว อะไรแต่คอกเนี่ยนังประปน <laughs> ฮับนังมันบานโมนังเกี่ยวไอ้นี่ <laughs> อ่ะเธอเต้ายอดรัก จำจำจำสลิงตรวนเทคชันเดอร์บัตรนะ เออบัตรเริ่มเฮ้ยก็ปรับพอง อ่ะท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับผมก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับผมขยับขยายกันเข้ามานะครับผมอ่ะวันนี้บัตรฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เชยเชย โมยแม่เว้ย กับบทเพลงบรรเลงซออันไพเราะนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาจากอำเภอปราสาทนะครับผมสำหรับยอดรักจูเนียร์นะ
ខ្ញុំលូ ដៃខ្ញុំណនរត់ទេ នេះចង្គង់ខ្ញុំលូតថ្លៃអើយណៃខ្ញុំណត្រួតនេះសូមមកមកអ ยរលគ្នាថ្លៃអើយដល់ស្រុកសាថ្មិញយណាអូថៃណាយនើយដល់ស្រុកសាថ្មិញនេះកន្លះមកដល់ពើបណ
เจอเจอ
ែ ថ្លៃអើយកន្លងមកដល់ថ្មិញនេះបងមកដល់ពើបណែថ្លៃអើយកន្លងមកដល់ថ្មីម្រាមដៃណាប់ស្លាប់នេះពីអូនអើយថ្លៃអើយកុំបណូចបណាសាត្រឹមกันมาเขาแจ้งเป็นนาថ្លៃអើយកុំថាបងលើយ
กับบทเพลงไหว้ครูอันไพเราะนะครับผมกับศิลปะอีสานตอนใต้นะครับ วันนี้กับร้องโดยยอดรักจูเนียร์นะฮะ โมเดอร์กัดมอเบียดเบียด แต่มือคะเนียมันเคยนะ
ศิลปะศิลปิน ทำนองขแม่ อีสานใต้ กระตรึมศิลปะเมืองสุรินทร์ ไหลเอ้ยทำนองเพลงอีสานใต้ สมังบังเอ้ย พี่โอนไทย ไหลเอ้ยกลมปโนดพนาสา យន្តអើយថ្លៃថ្លាងាអើយថ្នាប់ងាទៀតម្ដងនេះបងមូដល់ពើបណើ
เชิญเช
ថ្លៃអ
ิ
ើ
ญ
យចាំពើបណដល់ម្ដងកន្លះបងមូដល់ពើបណើថ្លៃអើយបងមូដល់ម្ដងម្រាមណៃដាបឋាននេះពីអូនបងយន្តអើយខាបជើងរលកនេះយន្តណាថ្លៃណាយន្តអើយប្រកាបជើងរលគ្នា ก็เลยกันแล้วกันครับขออนุญาตสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอกาบเชิงทุกท่านทุกคนด้วยกันแล้วกันครับ แล้วกันแล้วกันครับขออนุญาตนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการกันแล้วกันครับขอบคุณเสียงปรบมือกันแล้วกันครับ ผลงานเพลงอีสานใต้กันแล้วกันครับในช่วงนี้กันแล้วกันนะฮะ ขอให้พี่น้องนะครับชาวอำเภอกาบเชิงทุกท่านทุกคนครับพร้อมด้วยทีมงานเยาวชนวัยรุ่นทุกท่านทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับเทศกาลเข้าพรรษานะครับงดเหล้างดเบียร์กันแล้วกันนะครับถ้างดไม่ได้เราก็ดื่มเลยกันแล้วกันนะฮะ
Yeah.
เรารู้ว่าเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรางดไม่ได้กันแล้วกันเนาะ
เออเชอเชอ โม เจือดโมเจือดโม
เงีย บางผักกาดพงมัดนำมาวงเมียนนะแก้วมุง บางผักกาดพงมัดนำมาวงเมียนนะแก้วมุงไล่แต่จำนักกุยพักลังโปรงเมียนแก้วมวยเพิ่มหมอนมาโพงแก้วนอนอนอจัดซาซาเพมานามาพูง
เจอเฮ้ยเฮ้ยยะยะ
เจิดเจิดเจิด อย่าโมใหญ่เรื่องมองกินแก้วละคลอดมันลึกจะหนักมนาง โมใหญ่เรื่องมองแก้วละคลอดมันลึกจะหนักนางเนี่ยจำพักจำมันละก็เก่งนางบางเอ้ยบางเอ้ยหน้าแก้วแก้วนอนอนอเลิกตัวนอกมาจำแก้วอโมใหญ่เรื่องตรงนั้นอย่ามาพักอลังมาพงมันลึกจะหนักมนาง
เจอเจอ
โมใหญ่เรื่องตรงนั้นอย่ามาพักอลังมาพงมันลึกจะหนักมนางเนี่ยจำพักจำมันละก็เก่งนางบางเอ้ยบางเอ้ยหน้าแก้วแก้วนอนอนอเลิกตัวนอกมาจำแก้ว
เจอเจอเจอ
อย่ากินเหล้าหลายคนพ่อหน้ามนแก้วมีใบเดียวเอ้ย กินเหล้าหลายคนพ่อหน้ามนแก้วมีใบเดียวกว่าจะถึงรอบนั้นนะชิ้นเชียวแก้วใบเดียวกินหลายคน แก้วนอนอนอยกทดนอแก้วพ่อหน้ามนนักคุยเรื่องสาวๆอีกเขาก็เล่าสะเกินทน นักคุยไปนะเธอบังเพื่อนสุขมากไหม อดทนยกบ้างสิ พอหน้ามันกินอะไรคนน่ะรอแก้วใบเดียวแก้วนอนอนอยกทดนอรอแก้วใบเดียว
รับรางวัลสั้นรับรางวัลสั้น เจอเจอ เจอเฮ้ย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 ยะยะ
ไม่วันเพ็ญมาแปรมจำโลดตกขยำน้ไว้ศอกไม่เค อาไม่วันเพ็ญมาประแม่มันจำโลดตกขยำน้ไว้ศอกไม่เคเตกี้น้ำมันเอาชอบนบตะเกนเรื่องเต็งเรื่องสมัยมันคือสัจจัดเนย โปรดได้เชธานะมันคือตามเต่าเอ็นเล็กวิปราเต่าเอเกิด
ยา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 
โปรดได้เชธานะมันคือตามเต่าเอ็นเล็กวิปราเต่าเอเกิดใหญ่ต้องให้มาลองจับแต่ก็เกิดบาดเชิงห้องไงมันเอากระนานมุงอันเย่ เธอสี